มาค่ะทุกคนมาทำลูกชิ้นหมูกินกับออยนะคะ วันนี้ออยก็จะมาทำลูกชิ้นหมูสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนี่คือจะรู้ดีเลยนะคะว่าอยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองนะคะทำไม่เป็นก็ต้องทำให้เป็นค่ะไม่งั้นก็จะไม่ได้กินนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นลูกชิ้นหมูที่ออยทำเองนะคะ เด้งดึงๆแบบนี้เลยทำง่ายมากนะคะ แบบทำแบบนวดเสร็จแล้วก็บีบต้มได้เลยนะคะ ไม่ต้องพักเนื้อเลยนะคะ นี่ดูคนชิมซะก่อน <laughs> การันตีความอร่อยโดยพี่ทอสสามีสุดที่รักของออยเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นน้ำหนึ่ง หนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะ ผงรสดีอีกสี่ช้อนครึ่งนะคะ สี่ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวห้าช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปห้าช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงแอคคอร์ดหนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่มีผงแอคคอร์ดใช้เป็น ผงฟูแทนนะคะ เสร็จแล้วก็คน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 ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาเตรียมเนื้อใส่ลงไปในโถปั่นนะคะ โถตีค่ะ โถตีเสร็จแล้วก็เอาเครื่องปรุงทั้งหมดลงไปนะคะ โถตีนี่ออยแนะนำให้แช่ช่องฟรีซก่อนนะคะ สักหนึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาลงเข้าเครื่องเลยนะคะ ตอนที่ออยเริ่มปั่นนะคะ ก็จะใส่น้ำแข็งลงไปประมาณเจ็ดก้อนนะคะ นี่เป็นน้ำแข็งก้อนๆนะคะ ใส่ลงไปเลยให้เครื่องตี ตีสักประมาณสามสิบนาทีนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนหมูของเราขึ้นเป็นเส้นๆนะคะ เสร็จแล้วออยก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะ ในขณะที่รอหมูนะคะ ออยก็จะมาต้มน้ำรอนะคะ ใส่คนอร์ก้อนลงไปสองก้อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ลดไฟลงให้น้ำนิ่งนะคะ นี่หมูของออยก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยเห็นไหมมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องเอาไปพักนะคะ ไม่ต้องเอาไปแช่ช่องฟิตแล้วนะ ก็สามารถบีบแล้วก็ต้มได้เลยนะคะ ตอนต้มนี่ออยก็จะเอา โถโถเนื้อของออยนะคะ แช่ไปน้ำแข็งแช่ในน้ำแข็งตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อให้มีความเย็นตลอดเวลา เสร็จแล้วก็มาบีบปั้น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 แล้วก็ต้มเลยนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็เอาตามชอบเลยนะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ ง่ายมาก <laughs> เสร็จแล้วนี่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวเอาไปน็อกในน้ำเย็นกันนะคะ เพื่อล็อก ให้ลูกชิ้นเด้งดึงๆตลอดเวลานะคะ แม้ว่าจะ แม้ว่าจะเย็นแล้วก็ยังเด้งดึงๆอยู่นะทุกคน รับรองเลยว่าสูตรนี้อร่อยมาก ออยทดสอบแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือแน่นแบบเต็ม กะละมังเลยนะคะ นี่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มที่ออยทำเองนะคะ อร่อยมาก แซ่บ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ออยต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ